อาการเสียที่เราเห็นคือส่ายไม่ได้ มอเตอร์ส่ายไม่ขยับเลย วิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ส่าย เราจะเปลี่ยนด้วยวิธีไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้ช่างโห้จะพาพวกเราเปลี่ยนมอเตอร์ส่าย พัดลมติดผนัง hatari สิบแปด นิ้วกันครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะต้องสังเกตอะไรบ้างสำหรับ มอเตอร์ที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้ ไปดูกันครับวิธีการทำงานของช่างโห้ไปเลย และสเปคมอเตอร์สำคัญที่เราต้องดูกันนะครับ ก็คือนี่ฮะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับเจ้ามอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีไฟนะ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์กับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับบ้านเราก็ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็เท่ากับบ้านเราจะมีรอบที่ สิบห้าจุดห้า รอบนะครับต่อนาที อันนี้นะครับนี่นะฮะ สิบห้าจุดห้า รอบต่อนาที ถ้า หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็จะได้อ่าสิบหกอ่า สิบแปดจุดหก รอบครับ และที่เราได้มาแล้วนะครับนี่นะครับเป็นรอบเท่ากันเลยนะฮะรอบเท่ากันนะครับ สิบห้าจุดห้า รอบที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับรุ่นนี้เป็นขนาดแกนสั้นนะฮะนี่แกนสั้นนะครับถ้าแกนยาวจะยาวกว่านี้ เริ่มจากการขันน็อตตัวนี้ก่อนเลยครับน็อตเฟืองส่ายของ hatari รุ่นนี้หมุนออกจะหมุนไปทางขวานะครับ สายไฟเส้นนี้นี่ก็คือสายมอเตอร์ตัวเก่านะเราก็จะตัดมันทิ้งไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามอเตอร์ตัวใหม่นะสายมอเตอร์ ครับแล้วนี้เดี๋ยวเราก็ตัดมาเข้าใหม่เลยนะฮะ ทีนี้นะฮะสายมอเตอร์ที่เราตัดออกไปเอานี้มาแทนนะตัวของตัวใหม่มาแทนนะนี่ของตัวใหม่ คู่หนึ่ง ครับแล้วก็เส้นนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่สวยแบบนี้ใหม่ ก็รูด มาติดไว้นะ เรียบร้อยนะครับนี้ อันนี้ก็เป็นสายมอเตอร์ที่มาจากสวิตช์นะตัวนี้นะของเดิมนะของ ตัวเดิมนี่มันมันต่ออยู่ตรงนี้นะเราก็อันนี้เอาสายสีดำของมอเตอร์นี่แหละนะฮะต่อสวิตช์เนี่ยมันจะจ่ายไฟมันจะจ่ายจากสวิตช์มาเส้นนี้นะฮะแล้วก็มาต่อที่เนี่ยนะฮะถ้า ต่อที่มอเตอร์สายเนี่ยนะครับตัวใหม่นะตัวเก่าเราตัดทิ้งไปแล้ว เวลาเราดึงสวิตช์ปุ๊บไฟมันจะวิ่งมาตามเส้นนี้นะฮะมาครบวงจรเส้นนี้